วันนี้วันที่สาม ผมตื่นตอนนี้เวลาห้าโมงเช้านะครับ ห้าโมงเช้า คือยังรุ่งอยู่ รุ่งแสง รุ่งแสง รุ่งสาง รุ่งสาง ผมต้องไปทำเห็ดก่อนนะทุกคน แม่ของผมไปตลาด ผมต้องไปทำเห็ดคนเดียวนะ พอดีแฟนผม คือวันนี้แกกลับมาจากโรงเรียนก็ เออ กลับมาจากมหาลัยก็ประมาณสามทุ่มแล้ว ผมก็ไม่อยากจะให้น้องแกมาช่วยนะ ก็เลยต้องไปทำเห็ดคนเดียว คนลงคนเดียวทุกคน ห้าโมงเช้าไว้ ก็คือเดี๋ยวผมก็จะไปทำเห็ดนะทุกคน ก็ ก็น่าจะยกลงคนเดียว แล้วก็วันนี้ก็ไม่น่าจะได้ไปวิ่งนะ เพราะว่าน่าจะเหนื่อยมากๆเลยทุกคน น่าจะแค่วอร์มร่างกายนะทุกคน น่าจะเป็นวันที่สาม ที่พักจากการวิ่งก่อน อาจจะเดินหรือว่า คือวอร์มๆนิดนึง นะครับ แล้วก็น่าจะมานั่งทำอย่างอื่น เพราะตอนนี้คือคอม หน้าจอผมมันพังแล้วทุกคน หน้าจอคอมพิวเตอร์คือไปแล้ว ในมือถือนะไม่ได้ถ่ายแล้วทุกคน เออโอเค งั้นไป เดี๋ยวไปทำเห็ดก่อน เจอกันที่โรงเห็ดทุกคนไป และนี่ก็คือโรงเห็ดที่ผมบอกนะทุกคน โอ้เนี่ยก็คือผมต้องทำคนเดียวนะทุกคน ก็คือยกหมดเนี้ยคนเดียว นี่ก็ยังเช้าอยู่เลยดูดิ ยังแบบเช้ามืดอ่ะ เออ เฮ้ย ไป ลุย ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายทำอะไรให้ดูเยอะนะ เพราะว่ากลัว ผมน่าจะดู YouTube อะไรไปหน่อยนะทุกคน ไป ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วทุกคนดู ไม่น่าจะถึงครึ่งนะ น่าจะเกือบจะครึ่งแล้ว โอ้ ดูดิ ก็เดี๋ยวด้านหลังมันหล่นลงไปนะ เพราะว่ามัน คือผมน่าจะดับไม่ดีนะทุกคน ก็เนี่ยหน้าๆก็เริ่มดีแล้ว แต่แบบ มันก็จะเหนื่อยหลังๆนะ เพราะว่า เราแบบไม่มีคนส่งหรอกผมต้องข้ามไปข้ามมาอย่างนี้เรื่อยๆทุกคน โอเค เดี๋ยวทำต่อครับผม เสร็จเดี๋ยวผมตามอีกทีแล้วกัน ขี้เกียจถ่ายทำเร็วแล้วแบตจะหมด เจอกันครับ เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ด เจ็ดโมงเช้าเลยครับผม ก็เจ็ด เจ็ดตรงเป๊ะเลยทุกคน ผมใช้เวลาไปห้าหกเจ็ด สองชั่วโมงทุกคน หนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณสองชั่วโมง ดูครับผลงาน เฮ้ย เสร็จแล้ว มือสั่นเลยอันนี้คือโคตรเจ็บนะผมยกไอ้พวกเนี้ย มันปวดมือมากเหมือนกับได้ออกกำลังกายแล้วรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการเก็บพวกซากเหล็กพวกนี้ไปเก็บไว้ก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวเจอกัน โอ้ย เดี๋ยวผมก็จะทำการซักผ้านะครับ โอเคนะผมตอนนี้ผมกำลังตัดคลิปอยู่นะ ผมจะลองตัดดูใน iPad นะของแฟนผมไม่รู้มันจะได้ดีหรือเปล่ามันอาจจะ ไม่รู้มีอะไรลูกเล่นผมจะพยายามใส่ลงไปนะ เพราะว่ามันจอเล็กก็ผมมองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ บางทีอาจจะคลิปอาจจะยาวกว่าคลิปเก่านะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัดต่อก่อนนะครับทุกคนโอเค โอเคนะครับผมตอนนี้ผมมาทำเห็ดต่อนะครับผมจากเมื่อวานนะเดี๋ยววันนี้อาจจะถ่ายให้ละเอียดหน่อยเพราะว่า คือกองเยอะมากเยอะกว่าเมื่อวานอีกน่าจะสองรถนะทุกคนสองคันรถนะไปะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการเอ่อ เมื่อกี้ผมนี่นี่ผมเดินมากินน้ำนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมได้ โอ้โหไม่ใช่เมื่อกี้ดินี่ก็บ่ายสี่แล้วก็คือวันนี้ไม่ได้ดูพอดแคสต์ไม่ได้เสริมความรู้อะไรเลยทุกคน วันนี้ทำแต่งานเลยทุกคน แต่พรุ่งนี้ก็จะเอาให้ดีกว่านี้ทุกคนน่าจะหาความรู้เข้าหัวละ วันนี้ทำแต่งานเลย เดี๋ยวผมก็ต้องไปขับรถต่อนะทุกคนเนี่ย โอเคสวัสดีครับ ก็วันนี้วันที่สี่แล้วทุกคนก็เป็นคลิปจากวันที่สามก็คือคลิปเดียวกัน นะครับผมก็ไม่ต้องตกใจนะทำไมผมถึงไม่ได้ลงคลิปก็อยากเอามารวบไว้คลิปเดียวกันเลยนะครับผมนะ <sighs> เดี๋ยวผมค่อยบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยผมได้ไปทำอะไรมาทำไมถึงไม่ปิดคลิปหรือว่าไม่ได้บอกว่า ทำงานเสร็จไปไหนต่อนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตวิ่งนิดนึงแบบวอร์มๆนิดนึงก่อนนะครับผม ก็ คลิปคลิปก่อนเนี่ยก็คือผมเนี่ยได้ไปทำธุระด้านนอกแล้วก็ไปกินข้าวด้านนอก แล้วก็กลับมาก็ประมาณสักสองเกือบสามทุ่มได้ทุกคน กลับมาก็นอนเลย แปรงฟันก็ไม่ได้แปรง คือด้วยความเหนื่อยล้าแล้วก็ความแบบอิ่ม ก็เลยได้นอนเลยทุกคน ผมก็เนี่ย คือก็นอนเลยเพราะว่าจะได้รักษาเวลาทุกคนว่าได้พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาทัน ก็นี่ผมตื่นมาก็หกโมงสิบห้า แล้วก็ทำอะไรเสร็จก็หกโมงครึ่งแล้วผมก็ออกมาวิ่ง นะครับ คืออยากให้ก่อนเจ็ดโมงว่าเจ็ดโมงเด็กมันจะไปโรงเรียนแล้วรถมันจะเยอะหน่อย ก็เลยวิ่งเนี่ยเดี๋ยวจะวิ่ง ผมจะวิ่งไปทาง ซ้ายนะของซอยนะทางขวาก็คือทางสะพานใช่ไหม แต่ทางซ้ายก็คืออีกฝั่งหนึ่งนะโอเคไปโอเคนะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะไปอีกทางนึงก็คือทางซ้ายนี่เอง มันจะเป็นทางข้างๆวัดนะทุกคนก็วังเวงหน่อยทำไมวันนี้บรรยากาศมันดูวังเวงอย่างวะดูดิ เห็นปะ บรรยากาศดูวังเวงมากเลยแล้วก็เมื่อคืนเนี่ย ผมได้ฝันด้วยนะผมว่าผมเนี่ยคือมีเห็นงูเป็นงูยักษ์เลย เป็นงูตัวใหญ่เบ้อเร่อตัวสีดำ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูสถานที่ที่ผมฝันแล้วกัน เดี๋ยวตรงไปทางนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเมนนะทุกคน <laughs> อาจจะน่ากลัวหน่อยนะผมจะรีบวิ่งหน่อยมันมันจะเป็นการวิ่งที่แบบทำความเร็วได้ดีที่สุดเลย เดี๋ยวมันจะวิ่งทะลุนี่ไปแล้วก็เข้าทางหน้าซอยทุกคนอันนี้จะเป็นทางออกข้างซอยนะ โอเค ก็ ผมขออนุญาตวิ่งไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูคลิปไปก่อนแล้วกันทุกคนไป เมนทุกคนหลังเมนหลังเมน อันนี้คือหลังเมนนะ ส่วนตรงนู้นก็บ้านผม นั่นแหละตรงนั้นอะตรงตรงที่แบบเป็นออกกำลังกายท้ายซอยอะเขาเรียกอะไร ที่ผมออกกำลังกายอะคลิปวันที่สองอะ นั่นแหละ ส่วนผมตรงนี้ก็เมน ก็มาวิ่งกันได้นะ ดูเส้นทางสิครับทุกคน ผมว่ามันเป็นเส้นทางที่โคตรสบาย ตรงนี้แหละทุกคน ที่ผมฝันว่าผมเจองูใหญ่ แต่ไม่รู้เหมือนกัน นู ขนลุกสู้เลย <laughs> โอ้ย ก็ขอพูดอะไรนิดนึงนะทุกคนก็ อยากจะให้กำลังใจทุกคนที่กำลังวิ่งอยู่นะคือ บางคนเนี่ย วิ่งอ่ะบางทีก็อาจจะเบื่อเพราะว่าเจอเส้นทางเดิมๆไง แต่ผมมาเส้นทางใหม่ๆก็คืออยากให้ทุกคนอยากลองเส้นทางใหม่ๆไง จะได้ไม่เบื่อ เฮ้ย แต่เหนื่อยมากแล้วก็เพิ่มระยะทางด้วยไม่รู้กี่กิโลนะผมไม่ได้คำนวณ ก็ครั้งก่อนผมทำไปสองกิโลจุดเจ็ดห้านะ ครั้งนี้จะได้กี่กิโล ไป เฮ้ยทุกคน นี่ก็คือถนนใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวผมวิ่งไปด้านหน้าก็น่าจะเข้าหน้าซอยผมแล้ว โอเคขอวิ่งต่อแล้วกัน รถเยอะเลย ไปเฮ้ยจบสักทีแล้วทุกคน ก็ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งได้เท่าไหร่นะ แต่บอกเลยว่ารอบนี้เหนื่อยจริงเพราะว่าผมวิ่งติดต่อกันเป็นเวลานานบางทีก็วิ่งบ้างหยุดบ้างนะทุกคน เพราะมันเหนื่อยมากเพราะมันเจ็บอก เดี๋ยวผมขอลองไปดูข้อมูลหาข้อมูลดูว่าวิ่งยังไงให้ไม่แบบยังไงมันมีวิธีวิ่งยังไงมัน ดูแบบดีกว่านี้ <laughs> ผมอาจจะวิ่งผิดวิธีผมอาจจะวิ่งมันมันดูวิ่งเหนื่อยนะ แต่อาจจะเป็นเพราะผมวิ่งแรกๆเลยก็ได้แต่ก็ขอบคุณคนนึงด้วยอะคือเขาบอกว่า ถ้าไม่อยากให้เจ็บน่องเนี่ยให้วิ่งเต็มเท้าแต่ เขาเรียกอะไรส้นตีนเปิดนิดนึงส้นส้นส้นเปิดอะคือเปิดส้นนิดนึงนะทุกคนเออ นั่นแหละทุกคนผมก็ใช้วิธีนี้วิ่งก็ดีมากก็คือ จากไอตอนที่กล้ามเนื้อฉีกขาดตอนนั้นอะคือตอนนี้แบบเจ็บนิดนึง ใช่ครับ <laughs> นิดนึงแล้วก็ขอบคุณพี่ใน TikTok มากเลยนะทุกคนโอเคไป โอเคนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะลองซ่อมจอคอมพิวเตอร์นะทุกคนนะนี่นี่ มีผู้ช่วยด้วยนะครับผมไม่รู้ผู้ช่วยหรือผู้ยุ่งนะทุกคน โอเคเดี๋ยวลองซ่อมคอมพิวเตอร์ดูก่อนแล้วกันว่าใช้ได้หรือเปล่าเพราะจอคอมเนี่ยถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะผมพอซ่อมได้แต่ได้จอคอมพิวเตอร์ผมไม่เคยซ่อมเลย และผมเรียนช่างกลด้วยนะคนไม่ได้เรียนช่างอิเล็กทรอนิกส์อาจจะพังกว่าเดิมนะครับผมโอเคป่ะ นี่ทุกคนอาการมัน ดูนะ เห็นนะวึบปุ๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยทุกคนเมื่อกี้ผมได้ไปดูคลิปมาส่วนจอคอมเนี่ยผมขออนุญาตทักไปถามประกันก่อนว่ามันยังเคลมได้หรือเปล่านะเดี๋ยว ผมจะทำการนะทุกคนผมไปดูคลิปใน TikTok มาก็มีคนแนะนำมาว่า ให้ผมกินพวกเวย์โปรตีนหรือว่ากินพวกแบบแคลอรี่เยอะๆนะทุกคนเพราะว่าให้ผมออกกำลังกายเยอะแค่ไหนเนี่ยสุดท้าย ถ้า เราไม่ได้กินแบบ อาหารเสริมหรืออะไรที่มันแบบช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ค่อยออกผลนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทำการสั่งเวย์โปรตีนมาให้ดูด้วยนะทุกคนนะก็ ถ้าใครอยากรู้ก็สอบถามได้นะว่าเวย์โปรตีนที่ผมสั่งคืออะไรนะทุกคนก็ลองไปหาใน TikTok ดูนี่ผมไปนั่งตัด TikTok สองสามทีผมรู้เลย มันมันเหมือนมันรู้ว่าผมกำลังออกกำลังกายมันก็เลยขึ้นฟีดขึ้นฟีดแต่เรื่องอย่างเงี้ยทุกคนโอเค ลองกันโอเคนะทุกคนเมื่อกี้ผมได้ไปทำการ ขอยมังคุดรู้อย่างไหมน้องแบบไปเก็บมังคุดมานี่นี่ ก็ได้สิบสี่โลนะทุกคนต้นเดียว นี่ทุกคนใกล้บ้านเดี๋ยวเราจะมาลองออกของ กำลังกายใกล้บ้านกันนะทุกคน นี่ เดี๋ยวลองออกดูนะว่าเป็นยังไงว่าได้หรือเปล่า โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทำการไปดูที่ฟิตเนสนะทุกคนเพราะเพราะว่ามีคนบอกว่าแถวนี้มันมีฟิตเนสด้วยนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตขับรถยนต์ไปก่อนนะทุกคนไปกับเดี๋ยวไปกับพี่แล้วก็ไปกับแฟนนะทุกคนนะโอเค ไป โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมมาในยิมแล้วก็มี เครื่องเล่นที่ เครื่องเล่นที่มันใช้การได้นะทุกคนก็เดี๋ยวผมก็จะทำการลองเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะทุกคน ห้ากิโล โอเคนะทุกคนก็หลังจากที่ผมวิ่งไปเป็นเวลา นานอยู่นะก็ เห็นมันเขียนเผาผลาญแคลอรี่ด้วยทุกคนผมว่าเดี๋ยว ถ้าผมได้โปรเวย์โปรตีนมาเดี๋ยวผมก็จะทำการลองกินดูนะ ดูดิ ขาผมผมรู้สึกถึงความใหญ่มากเลยทุกคนก็ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนนะทุกคนนะขอกลับรถกลับบ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตอัปเดตอีกทีนึง นะผมนะโอเคปะ ก็เลยเอามาล้ามันกันใช่ไหม โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัดคลิปก่อนงั้นขอจบวันที่สี่ในเพียงเท่านี้นะทุกคนก็กินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดคลิปต่อนะทุกคนนะโอเคก็คลิปนี้น่าจะรวมวันที่สามวันที่สี่ไปเลยนะทุกคนแล้วก็จะเอาไปลงในวันที่ห้านะทุกคน ก็โอเคไว้เจอกันครับผม ขอบคุณมากครับ